สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับเพจมิสเตอร์เซอร์วิสและแอดเซอร์วิสการนะครับ และเพจน้องใหม่นะครับโซล่าการนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในช่องช่างกิจนะครับ ช่อง YouTube นะครับผม ช่อง YouTube ชื่อนะครับ ชื่อช่างกิจคอนเฟิร์มมิสเตอร์เซอร์วิสกาญจนบุรีนะครับผม วันนี้อ่าพอดีเรามีเคสของทาง เอฟ ซี ใน YouTube ถามมานะครับ เกี่ยวกับ แอร์ชิก นะครับ ที่ติดโค้ดคำว่า บี แอล นะครับ อันนี้ก็เอามาแชร์เป็นข้อมูลนะครับ ไว้สำหรับบางคนที่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบของน้องคนนี้นะครับ ก็เอามาแชร์มาเป็นวิทยาทานนะครับผม ตัว แอร์ชิก นะครับ อ่ากรณีที่ติดโค้ดตัวคำว่า บี แอล ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะตั้งรีโมทยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไอตัว บี แอล ก็จะโชว์ขึ้นมาตลอดนะครับ ไม่สามารถใช้งานเครื่องได้ ตัวนี้นะครับไม่ได้เครื่องไม่ได้เป็นอะไรนะครับ มันเป็นในส่วนของตัวสัญญานะครับ สัญญาของสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ทางบริษัทนะครับนำมานะครับ ใช้ในส่วนของการผ่อนชำระนะครับ ใช้ตัวระบบควบคุมจากส่วนกลางมานะครับ อันนี้ตัวแอร์ตัวนี้นะครับจะใช้งานได้นะครับ ก็คือลูกค้าต้องเติมเงินปกตินะครับ หรือหลังจากที่ช่างเขาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เขา add ระบบให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ตัวนี้ก็จะใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมถามตรงมาจากตัว call center ของตัวบริษัทเองนะครับ ก็ได้คำตอบนี้มานะครับ อันนี้ confirm นะครับ ยืนยันว่าแอร์ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เป็นในส่วนของรูปแบบของการผ่อนนะครับ ตัว แอร์ชิก นะครับ ก็จะมีศูนย์บริการนะครับของแต่ละเขตแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาก็แนะนำให้ติดต่อจากคนที่เราซื้อนะครับ หรือตัวแทน หรือตัวช่างนะครับที่เขามาติดตั้งให้เราก็ได้นะครับ ตัว ChiQ ก็จะเป็นในส่วนของงานที่ผมติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับผลงานที่ผมทำการติดตั้งให้ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ในส่วนของแอร์ตัวที่น้องเขาเอามาคุยนะครับ อันนี้ผมให้ดูส่วนของผลงานเฉยๆนะครับ ตัวคุณภาพถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวอุปกรณ์อะไรก็สามารถใช้กับถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นศูนย์เดียวกับของทางไฮเออร์ได้นะครับ ยังไงก็ติดต่อตรงที่บริษัท ChiQ จะดีกว่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ confirm เท่าไหร่ แต่ที่ดูคร่าวๆผ่านตานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวบริษัทที่ดูแลหรือตัวบริษัทแม่นะครับ ก็จะเป็นบริษัทประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวแอร์ตัวนี้นะครับก็แนะนำนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราพยายามจ่ายเงินให้ตรงเวลานะครับเพราะว่าตัวระบบพวกนี้สามารถสั่งเปิดปิดหรือสั่งหยุดการใช้งานผ่านระบบได้นะครับ แล้วก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่คิดจะเอาแอร์ตัวนี้ไปขายนะครับเพราะถ้าเอาแอร์ไปขายนะครับตัวระบบจะโดนสั่งปิดนะครับแล้วแอร์ที่คนซื้อต่อไปนะครับเขาก็จะเดือดร้อนเพราะว่าเขาใช้งานไม่ได้นะครับแนะนำให้ผ่อนให้หมดให้หมดสัญญาก่อนนะครับแล้วค่อย นะครับอยากจะขายเป็นสิทธิ์ของเราแล้วนะครับระบบปลดหมดแล้วเราจะทำอะไรเราก็ค่อยไปทำนะครับแต่แนะนำให้จ่ายให้ตรง นะครับหรือติดขัดปัญหาก็แนะนำให้ นะครับติดต่อกับตัวแทนหรือบริษัทนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับให้รู้ไว้เพราะว่าผมเองผมก็เพิ่งจะเจอเคสแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เลยเอามาแชร์แบ่งปัน ขอบคุณ ข้อมูลสำหรับ น้องที่ติดตั้งที่อยู่ทางจังหวัดหนองคายด้วยนะครับอันนี้ ผมขออนุญาตเอามาแชร์เป็นในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นให้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะเจอกันแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มและเพจให้ด้วยนะครับ ช่างในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเพจมิสเตอร์เซอร์วิสกาญจนบุรี เพจโซล่าการแล้วก็เพจเพจน้องใหม่นะครับ โซล่าการ ทำเกี่ยวกับระบบของตัวโซลาร์เซลล์นะครับเป็นหลักนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้เจอกันแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ